ส่วนทางธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารที่อยากจะให้คนไทยมีบ้านนะคะได้มีการพูดถึงเรื่องของตัวเลขการปล่อยสินเชื่อให้กับบรรดาพี่น้องประชาชนออกมาค่ะเขาพบข้อมูลสถิติว่ามีสินเชื่อปล่อยใหม่ หก เดือนแรกสามารถปล่อยได้ถึง หนึ่งแสนเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนร้อยละ สิบสองจุดเก้าเก้า ข้อมูลเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามารถปล่อยสินเชื่อได้แล้ว หนึ่งแสนเก้าพันเก้าร้อยสิบ ล้านบาท เพราะฉะนั้นคาดการณ์กันว่าทั้งปีน่าจะปล่อยได้ไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท หลังพบว่ามีลูกค้าประชาชนอีกจำนวนมากที่ไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และซื้อที่อยู่อาศัยในช่วงนี้เพราะว่าอัตราดอกเบี้ยต่ำแถมยังมีโปรโมชั่นลดราคาด้วย แล้วล่าสุดทางธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ มีการเปิดตัวสินเชื่อบ้าน New Life วงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท เพื่อรองรับกลุ่มอาชีพเกิดใหม่ หรืออาชีพที่สร้างรายได้ในช่วงโควิด สิบเก้า จำนวน สิบ อาชีพด้วยกัน เช่น การค้าขายออนไลน์ ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม Logistics Delivery และ Digital Service หรือ E-Service อัตราดอกเบี้ยปีที่หนึ่ง ร้อยละสามต่อปี ปีที่สอง ร้อยละ สามจุดสองห้า ต่อปี ปีที่สาม ร้อยละ สามจุดห้า ต่อปี ปีที่สี่ถึงปีที่ห้า เท่ากับร้อยละสี่ต่อปีค่ะ กรณีของการกู้ หนึ่ง ล้านบาท ชำระเริ่มต้น ห้า ปีแรก เพียงแค่เดือนละ สามพันสี่ร้อย บาท และได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมการยื่นกู้ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ของวงเงินทำนิติกรรมยื่นคำขอกู้และทำนิติกรรมได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยปัจจุบันที่ทำการสาขาของธอส.ก็ได้มีการตกแต่งสถานที่จุดรับรองลูกค้าระหว่างรอใช้บริการตามภาพที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะคุณผู้ชมคะด้วยการนำเอาตุ๊กตาหมีขนาดใหญ่แบบนี้นี่แหละไปตั้งไว้บริเวณเก้าอี้เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตามนโยบายของรัฐบาลที่จะให้รักษาระยะห่างทางสังคมหรือ Social Distancing ก็ทำให้บรรยากาศภายในสาขาดูสิคะน่าใช้บริการมากขึ้นนะคะดูแล้วก็เพิ่มความอบอุ่นใจให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการคนเดียวแล้วก็เพิ่มความสนุกให้กับลูกค้าเพราะเขาอนุญาตให้ลูกค้าสามารถที่จะถ่ายภาพเซลฟี่กับตุ๊กตาหมีที่นั่งอยู่ตัวโตๆแบบนี้ได้ด้วยค่ะ